ขอเสียงกรี๊ดดังๆครับให้กับคุณเข้ม หัสวีร์ สวัสดีครับคุณเข้มฮะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห เมื่อกี้ผมขึ้นไปเจอคุณด้านบนผมว่าคุณหล่อแล้วนะ
ครับ ครับผม
คุณใส่เสื้อสีนี้คุณหล่อกว่าเดิมอีก
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ คุณเข้มนี่ฮะแฟนคลับ FC มานั่งรออยู่
อ่า
ทักทายนิดนึงคุณเข้ม
ครับ เด็กเข้มส่งเสียงหน่อยเลย
โอ้ยชอบมากเลยใช้คำว่าเด็กเข้มได้เลย
ครับผม
ผมก็เพิ่งรู้ว่าเข้มมีเด็กเยอะขนาดนี้นะ
โอ้เยอะ เยอะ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 พอดีว่าเขาก็ติดตามตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาในวงการเลยครับ
ครับ ครับ
ครับผมทุกคนน่ารักมากๆเลยครับ
ครับคุณเข้มก่อนที่เราจะไปร่วมสนุกกันเป็นการแจกของรางวัลกันอัปเดตกันหน่อยดีกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างฮะ
ครับผม ตอนนี้ก็มีละครครับรอนแอร์ทางช่อง 7 HD ครับ ก็จะมีเรื่องฟ้าพยับเมืองแก้วนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ก็จะมีคุทานาคีครับเป็นนาคีสาม
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ใช่ใช่
นี่คือตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
ใช่ครับผม
ใกล้จะ on air หรือยังฮะ
ยังเลยครับยังเลยครับ ส่วนภาพละครก็รอครับ เดี๋ยวน่าจะใกล้ๆนี่แหละครับ
ครับผมโอเคถ้างั้นวันนี้เรามามอบความสุขกับความสุขให้กับ F โอ้ใจเย็นนะใจเย็นนะ
<laughs> มาขยับมาด้านหน้าหน่อย
ขยับด้านหน้าหน่อยไม่น่าเชื่อยังไม่ทันเริ่มเกมเลยจะพังบูธซอสกะเพราเราแล้วนะฮะ
อ่า
ยืนก่อนนะฮะเอาล่ะมีทั้งหมด10คำถาม
ครับ
โอเคในระหว่างนี้คุณ
น่าจะจำกันได้หมดแล้วมั้งครับ
จำได้หมดแล้วเหรอฮะ
ผมว่าน่าจะตอบกันได้ทุกคนอ่ะ
ตอบให้ทุกคนนะ
ใช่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 
อ่ะแต่แยกกันตอบนะโอเคไหมฮะฟังคำถามนะฮะพร้อมไหมฮะอันดับแรกที่บ้านมีข้าวแสนดีหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญพักผ่อนทางด้านล่างเลยรอเล่นรอเล่นหยอกหยอก
มีเพิ่มได้มีเพิ่มได้เพราะว่าเราต้องทานข้าวทุกวันอยู่แล้ว
มีเพิ่มได้ โอเคอ่ะงั้นข้อแรกฟังกติกาดีๆนะฮะ ทุกคนไม่ต้องกังวลกับผลิตภัณฑ์มากผมช่วยพวกคุณโอเคไหมฮะผมอยากให้คุณได้ของรางวัลอยู่แล้วอยาก
อ่า ครับเพราะว่าคำถามไม่ได้เกี่ยวกับของที่อยู่ข้างหลังนะฮะ
อยู่เกี่ยว อันนี้ผู้สนับสนุนหลักเรา
อ๋อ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 
เกี่ยว คุณเข้มคุณยืนตรงนี้หน่อยให้กำลังใจเขาหน่อยให้กำลังใจเขาหน่อย
โอเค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 
คำถามข้อแรกตอบได้รีบตอบเลยนะฮะ ยังไม่ถามเลย ถามว่าโลโก้ ข้าวแสนดี
อ่า
อยู่บนพื้นสีอะไรครับ ตอบว่า สีแดง สีแดงเป็นคำตอบที่ คิดว่าถูกไหมฮะ เดี๋ยวนะผมชอบพี่คนนี้มากเลยพี่คนนี้บอกว่าไม่ถูก อยู่บนโลโก้สีแดงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องฮะเอาละฮะเชิญทางด้านนี้ได้เลย
เอารอบไปแล้วหนึ่ง
รับของรางวัลเข้ารอบไปแล้วหนึ่ง
ครับ
โอเคคำถามข้อที่สองฮะดูดีๆนะฮะ ว่าไงฮะ ลุงนิ่งมากข้อต่อไปฮะข้อที่6ผลิตภัณฑ์ข้าวแสนดี
ครับ
ถุงสีน้ำตาลคือข้าวชนิดใดเอาละฮะคุณลุงมาแล้ว
อ่า <laughs>
ข้
มัวแต่หันมองอะเราอะ
มะลิ100%โก
ข้าวหอมมะลิ 100% โกในเฉลยยังถือว่ายังนะฮะ
ข้าวกล้องหอมมะลิร้อย
ข้าวอะไรนะฮะ
กล้องหอมมะลิ
เป็นข้าวกล้องหอมนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับคุณลุงเชิญด้านนี้ได้เลยฮะ
อ่า เขารอบไปเขารอบไป
โอเคเอาละฮะคุณลุงบอกขอบคุณมากหลานขอบคุณมาก เหลืออยู่4ท่านแล้วคุณเข้มเอาไงดีเอาไงดี
ครับ คุณแม่วัดความดันก่อนขึ้นไป
ไม่ใช่
ดูหน้าซีดๆนะ
คุณแม่
โอเคนะยังโอเคอยู่เราเล่นกันสนุกสนุกเราไม่เครียดเราไม่เครียด
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
สนุกสนุก
อย่าไปเครียด
ฮะ ความดันอย่าเกินนะฮะ
ใช่โอเค
มา
มายืนใกล้ยืนใกล้ก่อนใจเย็นนี่ไม่รู้จะไปตื่นเต้นอะไรมาเล่นเกมไม่ได้มารอบริจาคเลือดใจเย็น
พอ เหมือนแบบยิ่งคนน้อยอากาศยิ่งหนาวอ่ะ
เหลือ4แล้ว
เหลือสี่แล้วครับเหลือสี่แล้วเหลือสี่แล้ว
แล้วดู6 คนนี้ดูชิลมากเลย
ชิวเขาเข้าไปก่อน
โอเคอ่ะคำถามข้อต่อไปข้อที่7นะฮะข้อที่7 ถามว่าผลิตภัณฑ์ข้าวแสนดีถุงสีฟ้าคือข้าวชนิดใดเอาละฮะตอบว่า
ครับ มัวแต่มองสีเขายกกันไปแล้ว
ข้าวเหนียว ถุงสีฟ้านะ ถูกป่ะถุงสีฟ้าถูกป่ะ ไหนขอดูก่อนขอดูก่อนถุงสีฟ้า ทันใครจะไปทายถูก เอาอย่างนี้แม่
ไม่มองหาใหญ่เลย
ผมอยากจะบอกว่าเมื่อกี้คุณแม่อาจจะไม่ทันวัยรุ่น
ครับ
ตอนที่เขาจับมือแม่ผมเห็นเลยเขาพยายามจับเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้แม่ยกมือไม่ทัน
ฮะ อ๋อ
พอผมอ่านจบเสร็จสะบัดมือแม่ยกแล้วตอบหนึ่งชนิดแม่เพิ่งวิ่งไปดูกล่อง
อ่า
จะช่วยแม่เพราะถือว่าแม่ไม่ทันวัยรุ่น
อ่า
แม่หันหน้าให้กล้องโอเคแม่ฟังคำถามดีๆนะ
ครับ
คุณเข้มพร้อมนะคุณเข้มใบได้
พร้อมเลยครับ ครับ
โอเคนะ
ครับ
โอเคแม่ไม่ต้องเครียดแม่จะร้องเพลงอะไร
ไม่เครียดนะไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
คำถามข้อสุดท้ายครับ
คุณแม่มากับใครฮะ
แม่มาใครแม่
มาคนขับรถโอเค้
โอ
สตาร์ทรถรอได้เลยนะฮะ
ยัง เขายังไม่กลับเดี๋ยวเขาอยู่ต่อ
โอเค
และคำถามข้อสุดท้ายนะครับ
ครับ
ดอกไม้ที่อยู่บนผลิตภัณฑ์ข้าวแสนดีเป็นดอกอะไรแม่ดอก แม่คอยดูดอกอะไรแม่ ดอกเบี้ยไม่ใช่แม่ ดอก อะไรฮะ ตอบใส่ไม้ตอบว่า ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้เป็นคำตอบที่แม่หายคนดูเขารอ มองกล้องเดี๋ยวถ้าเกิดผมบอกว่าถูกต้องแม่กระโดดเทเลยนะดูกล้องดูกล้องพร้อมนะและดอกกล้วยไม้เป็นคำตอบที่ มองกล้องแม่มองกล้อง ดอกกล้วยไม้ทางนู้นกล้องอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่น
ไฟสีแดงนะไฟสีแดงนะ
ให้สปอนเซอร์เขาได้ภาพบรรยากาศผู้โชคดีดีใจบ้าง นี่ด้านนู้นด้านนู้นนี่โอเคนะแล้วพอแม่หาอะไรแม่
แม่สวย
ดอกกล้วยไม้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ๆ
โอ้
เอา
ไป
หมดเลย เออหมดเลย ถูกหมดเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรียนโล่งขึ้นเยอะเลยเนาะโอเคขอบคุณมากครับ โอเค ทีมงานมอบเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกัน โลโก้ออกนะ โอเคสัญญานะว่า อะไรครบแล้วไหมฮะถ่ายถุงหนึ่งอะฮะอีกถุงหนึ่งถุงหนึ่งโอเค เดี๋ยวขยับมายืนตรงกลางหน่อย สัญญาก่อนนะว่า ถ้ากลับไปทานแล้วอร่อยติดใจ